สวัสดีครับ เต็นท์บรรทุกดีครับวันนี้ลูกค้ามาปิดสดครับลูกค้ามาจากจังหวัดเลย อำเภอเชียงคานครับ ปิดสด NQR เดินทางปลอดภัยครับ NQR 150ขอบคุณมากครับเดินทางปลอดภัยครับ NQR ครับ150ตัวนี้ใส่กระบะ มือสองนะผมบิ้วให้ใหม่ บิ้วให้ใหม่เลยครับคันนี้สวยๆเลย ลูกค้ามาขับกลับ จังหวัดเลยด้วยครับ คันนี้ผมบิ้วภายในให้ใหม่ด้วยนะครับ กุ กันความร้อนใหม่ แล้วก็หุ้มเบาะใหม่ กระบะไฟเลี้ยวเป็น LED หมดนะครับไฟเลี้ยวไฟท้าย LED หมดทำให้ใหม่หมดเลย สี กระบะทำใหม่หมดครับ ถือว่าลูกค้าพอใจผมก็ดีใจแล้วครับ ถ้าลูกค้าพอใจคนขายก็ดีใจ ได้รถไปใช้งาน อันนี้ในเต็นท์คันเมื่อกี้นะครับ NQR เป็นตู้คันนี้ครับ ผมถอดตู้ออกนะครับตู้ผมก็ขายนะครับ ดีครับ สวัสดีครับ อ๋อครับผมครับ เชิญครับ เชิญครับ <laughs> เบิ้งขั้นไหนครับพี่ อ๋อ FRR ป่ะครับเชิญครับเชิญครับ พอดีลูกค้ามาดูรถครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ผม จบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ